สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันกับเรื่องราวของ CHIQUITA BABYMONSTER นะครับ ที่ในตอนนี้เนี่ยมีชื่อเข้าชิงถึง สอง สาขารางวัลด้วยกันจากทาง Top หนึ่งร้อย K-pop และก็มีการเปิดโหวตให้แฟนๆเนี่ยสามารถเข้าไปโหวตกันได้เลยนะครับ ในตอนนี้หลายคนเนี่ยบอกว่าอย่าลืมเด็ดขาดต้องเข้าไปโหวตกันโดยเฉพาะ Top Rapper ที่ BABYMONSTER เข้าชิง สี่ คน และน้องแคนนี่ตอนนี้ถือได้ว่าคะแนนเนี่ยมาสูงที่สุดในจำนวน สี่ คนของเบมอนที่เข้าชิงนะครับ แล้วก็ติด top สาม จากทั้งหมด หนึ่งร้อย อันดับแล้วด้วย ซึ่ง สอง สาขารางวัลที่ CHIQUITA นั้นได้เข้าชิงนะครับ นั่นก็คือ Top Rapper หรือว่า Best Rapper Female K-pop มีการเข้าชิง ร้อย คน และ CHIQUITA อยู่ในอันดับที่ สาม ตอนนี้ เป็นรองเพียงแค่พี่ลิซ่า Blackpink แล้วก็พี่เจนนี่ Blackpink เท่านั้นที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง น้อง CHIQUITA นะครับ ถึงแม้จะเป็นมักเน่ของวงเบมอน หรือจะเป็นน้องเล็กมากๆเลยในวงการ K-pop ตอนนี้ แต่ว่าสามารถที่จะฝ่าฟันพี่ๆหลายๆคนจนเข้ามายืนอยู่ใน top ห้า แล้วก็อยู่ใน top สาม เป็นอันดับที่ สาม จากทั้งหมด หนึ่งร้อย อันดับได้ถือว่าเก่งมากๆ ดังนั้นก็ดันโหวตกันต่อไปนะครับทุกคน ส่วนอีกหนึ่งก็คือ Top Bias นั่นเองที่ BABYMONSTER CHIQUITA อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ตอนนี้เลยทีเดียว นี่คือ สอง สาขาที่ CHIQUITA เนี่ยมีรายชื่อและแฟนๆกรี๊ดกันสุดๆไปเลยโดยเฉพาะ Top Rapper นะครับที่น้องเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สาม และก็อยู่ใน top สาม ร่วมกันกับพี่ๆ Blackpink พี่ลิซ่าและก็พี่เจนนี่ซึ่งก็เป็นไอดอลของ CHIQUITA ด้วยนี่แหละคือความเลิศนี่แหละคือความปังที่ CHIQUITA เขาเสิร์ฟสุดๆ ยิ่งโตยิ่งเก่ง ยิ่งโตยิ่งเจ๋ง ยิ่งโตยิ่งปังของจริงนะครับ เรามารอดูกันดีกว่าว่าคะแนนเนี่ยจะมีการขยับอันดับจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไหม ยังไงก็สามารถเข้าไปโหวตให้กับ CHIQUITA กันได้นะครับ คลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับ สอง สาขารางวัล Top Rapper และ Top Bias ที่ CHIQUITA นั้นเข้าชิง แล้วก็ติดอันดับต้นๆในตอนนี้ทั้งอันดับ สาม Top Rapper และอันดับ หนึ่ง Top Bias คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกด sub ฝากกดแชร์กันด้วยนะทุกคน อันยอง